ครับสวัสดีอาจารย์และ เซียนที่รักการต่อนกเขาทุกท่านนะครับ อ่าวันนี้ผมก็จะมาแนะนำหลักนกเขานะครับ งานสวยครับกลึงได้ละเอียดมาก เป็นงานกลึงมือนะครับผม เพื่อนพี่ๆนานาท่านใดสนใจ หรืออาจารย์ท่านใดสนใจนะครับ โทรมาสอบถามได้ครับผมหรือทักแชทมาก็ได้นะครับ แอดไลน์มาเลยนะครับ งานสวยครับผม ความยาวก็จะอยู่ ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ รวมหัวด้วยก็หกนิ้วนะครับ ความยาวจะอยู่ประมาณนี้นะครับ งานกลึงแบบหัวนกนะครับ เชือกล่ามขาก็มีนะครับ เชือกล่ามขานกเขานะครับงาน พี อี ครับผม อาจารย์ท่านใดสนใจนะครับ โทรมาสอบถามได้ครับผม ก็ ลูกหมุนก็จะเป็น รูปทรงไข่จิ้งจกนะครับ งานธงเหลืองครับผม สำหรับท่านใดสนใจนะครับทักแชท แอดไลน์มาได้ครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปตรงนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ